เบิ่งครับ ชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยวเยาวราชติดใจนะครับที่ได้มากินขนมอันนี้ครับพี่น้องเบิ่ง ป๊าดแต่ต่อแถวต่อคิวเข้ากันใหญ่เลยนะครับเบิ่ง โอ้โห ขนมไทยทำเอาต่างชาติ อดใจไม่ไหวนะครับต่อคิวกัน เพียบเลย โทษนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่เยาวราชนะครับ ครับ พาพี่ๆนะครับมาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งวันนะครับ จุดตรงนี้นะครับพี่น้องเป็นร้านขนมเบื้อง ขนมเบื้องเวิ้งนครนะครับก็เห็นชาวต่างชาตินะครับเกือบทุกคนเลยนะครับ ที่ว่าต้องได้มาซิม รสชาติขนมร้านนี้นะครับ ร้านนี้ก็อยู่ที่ตรงเยาวราชซอย 11ครับเบิ่ง พี่ๆทุกท่าน โอ้กินกันใหญ่เลยนะครับพี่น้องต่อแถวเข้าซื้อ แบบ แทบไม่เดินไปไหนเลยแต่ละคนเบิ่ง ป๊าดแต่คงจะอร่อยดีนะครับเบิ่ง เต็มปากเต็มคำทุกคนเลยนะครับ โอ้โหขนมไทยต่างชาติชอบขนาดนี้เลย ป๊าดแต่เบิ่งครับพี่ๆทุกท่าน เมื่อกี้นะครับเพิ่นมาเป็นทีมเบิ่ง กินกันใหญ่เลยนะครับร้านนี้ขายดีมากๆเพิ่นมาเป็นทีมนะครับน่าจะเป็น ชาวเยอรมันหรือว่าชาวยุโรปนี่แหละนะครับหน้าตาออกคล้ายๆแบบนี้ โอ้ แทบจะเหมาร้านเลยนะครับ เพราะว่าร้านนี้น่าจะทำอร่อยมากๆนะครับเบิ่ง แต่ว่านะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลุ่มนี้นะครับก็คือ เข้าร้านไหนก็แทบจะเหมาร้านนั่นนะครับเบิ่ง อ๋อเดี๋ยวพี่ๆทุกท่านนะครับลองซิมไปเรื่อยๆ โอ้โห น่าจะมาเป็นทีมหรือว่ามาเมืองไทยครั้งแรกหรือจั่งใดนี่แหละครับเบิ่ง เพิ่นเข้าร้านไหนเพิ่นสิลองซิมหมดนะครับ รสชาติแต่ละร้าน ออกจากร้านขนมก็จะเป็นนะครับร้าน หมูสะแตนะครับหมูสะแตเพิ่นก็ลองซิมรสชาติเหมือนกัน ป๊าดเลยนะครับเมืองไทยมีอะไรที่อร่อยอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ชาวต่างชาติแทบไม่เดินไปไหนนะครับ 2-3 ร้านนี้ เพิ่นมาชิมอาหาร 2-3 ร้านนี้แทบไม่เดินไปไหนเบิ่ง กินไปแล้วคงจะจำเป็นพิเศษนะครับพี่น้อง อาหารไทยเป็นเหตุ แต่ละคนนะครับพี่น้อง กินกันใหญ่เหมือนไม่เคยกินมาก่อนจริงๆ นะครับ ต้องชิมทุกร้านเลยนะครับ โอ้โห เพิ่นมาเป็นทีมนะครับ ประมาณ 10 กว่าคน ชาวต่างชาติตรงนี้ โอ้ คนไทยให้ชิมฟรีนะครับ ชิมฟรีก่อนไม้หนึ่ง ต่อไปก็ซื้อนะครับ ป๊าด ร้านนี้นะครับ พี่ๆ ทุกท่าน เบิ่ง ฝรั่งต่างชาติกินกันใหญ่เลย บรรยากาศนะครับ เยาวราชวันนี้ดูคึกคักมากๆ นะครับ ป๊าด เดินออกเดินเข้าเยอะแยะมากมาย แต่ว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับพี่น้อง ก็คือเหมือนมาเดินแบบว่าช็อปอาหารจริงๆ นะครับ ไปร้านไหนก็ซิมร้านนั้น สุดยอดนะครับ อาหารไทยเป็นเหตุนะครับ สตรีทฟู้ดไทยแลนด์ yaowarat แทบกลายเป็นครัวของโลกนะครับ ถึงจะเป็นร้านเล็กๆ แต่ก็อร่อย ข้างหน้าก็เป็นร้านชา เยาวราชนะครับ ก็ยังคงทำฟุตบาทหรือว่าทำที่เดินออกไปกว้างขวางมากๆ นะครับ บ่าวกิแหล่งสังเกตได้นะครับ ที่เป็นราวกั้นนะครับ ประมาณ 700 เมตรนะครับ ที่ว่าเพิ่นเอามากั้นเพิ่ม อันนี้คือของ กทม. เอามากั้นเพิ่มจุดเดิมนะครับ ยื่นออกไปประมาณ 300 เมตร เฉพาะของ กทม. ครับ ปกติสิเป็นของเยาวราชเดิมนะครับ แต่ว่ากทม. เพิ่นเอามาทำเพิ่มฝั่งนั้น โอ้ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลุ่มนี้สายช็อปสายซิมของแท้ เข้าร้านไหนก็ซิมทุกร้านเลย ป๊าด แต่นะครับพี่น้อง สมมาเที่ยวมาช็อปจริงๆ แบบนี้ ซิมไปหมดนะครับพี่น้อง ราคาก็ย่อมเยาทั่วไปนะครับพี่น้อง 30 40 ห้าอย่าง 50 นี่ครับเป็นร้านน้ำแข็งใสนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงเกินกำหนดนะครับ ราคาทั่วๆ ไปนะครับ แต่ว่านะครับ ร้านขนมร้านนี้บอกไว้เลย ไม่ว่าแต่ชาวต่างชาติ เป็นฝรั่งนะครับ คนจีน คนอินเดียมานะครับ พี่น้องก็ซิมเหมือนกันนะครับ เบิ่ง โอ้โห ทำแทบไม่ทันนะครับ เบิ่ง ป๊าดเด้อนะครับ ขายดีจริงครับร้านนี้ จุดตรงหน้าก็เป็นขายผลไม้นะครับ หลายแนวนะครับ หลายอย่างหลายแนวเลย สายช็อปสายซิมทั้งหลายนะครับ ซิมกันได้อย่างต่อเนื่อง เผลอแป๊บเดียวจุดนี่บอกไว้เลย แน่นแล้ว เมื่อกี้นะครับ บ่าวกิแหล่งก็ข้ามถนนมาอีกฝั่งนะครับ จุดนั่นบอกไว้เลย คนเดินหนาแน่น ฝั่งนี้บ่เยอะปานใดนะครับ สำหรับ yaowarat วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับพี่ๆ ขณะนี้ 3 ทุ่มพอดีนะครับ อีกฝั่งหนาแน่น แต่ว่าฝั่งนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับ เพิ่นก็มีถังขยะมาเพิ่มนะครับ รู้สึกว่าถังขยะแต่ละจุดเพิ่นนี่เยอะมากๆ สำหรับ yaowarat เบิ่งครับพี่ๆ ทุกท่าน ตรงนั้นก็เช็คอินถ่ายรูปกันนะครับ เยอะมากๆ ใครมาก็อดใจไม่ไหวนะครับ เพราะว่าสถานที่เพิ่นสวยงามจริงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ yaowarat จริงๆ นะครับ
อ้าว ก็ไม่ เดี๋ยว MRT ไม่ได้
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย บ่าวกิแหล่งเพียงแต่อัปเดตเป็นบางส่วนให้พี่ๆ ได้รับชมนะครับ ก็คือชาวต่างชาติมาเห็นนะครับ ขนมเมืองไทย อาหารเมืองไทยนะครับ ช็อปซิมกันใหญ่เลย น่าจะถูกใจนะครับ เบิ่งกินแทบทุกคืนเลยนะครับ พี่น้อง กินเอากินเอานะครับ อาหารไทยรสชาติอร่อยเป็นพิเศษ เบิ่งข้างนั่น โอ้โห เดินไม่ได้จริงนะครับ แต่บ่าวกิแหล่งบ่ได้ไปนะครับ มันแออัดมาก สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวกิแหล่งพูดผิดพูดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ พี่น้อง มายังจุดนี้ พี่ๆ สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ